นี่นายอยู่ไหนเหรอ
ฉันอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคนช่วยฉันด้วยฉันจะออกไปยังไงเนี่ย นี่ฉันเป็นตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้โอ้ทำไมฉันตัวฉันเป็นอย่างนี้
นายใส่กระบอกเรียกหน่อย จริงด้วย โอเค
ฉันอยู่โลกไหนเนี่ยฉันอยู่โลกไหน
เดี๋ยวตามไป
นายจะตามมาด้วยเหรอ ทุกคนตอนนี้พ่ออยู่ไหนไม่รู้ เฮล ช่วยด้วย ฉันมาได้ไงเนี่ย ฉันเป็นตัวอะไรกันแน่นี่ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พ่ออยู่ในเกม roblox นะครับ เล่นกับพี่ออกัสนี่ไงพี่ออกัสอยู่นี่ พี่ออกัส ทำไมพี่ออกัสไม่หน้าตาเหมือนพ่อล่ะ
เข้า แล้วก็ไม่ได้ทำด้วยเหยียบ
พี่ออกัสนี่คือพี่ออกัสนะครับทุกคน เฮ้ยถือไม้เลยเหรอ แต่พ่อเป็นตัวนี้ นี่คืออะไรเนี่ยเราจะกลับยังไงเนี่ย มันเขียนว่าอะไรเนี่ย มัน อ๋อไม่มันแค่ตามไปแล้วก็ ไม่ยอมให้มันรอด เฮ้ยคืออะไรกันแน่วะคือรหัสลับหรือเปล่า เฮ้ยเก็บอะไรเนี่ย เก็บอะไรก็ไม่ได้ทุกคนเอาพี่กันอยู่ไหนเนี่ย เรามี item เป็นโล่นะครับทุกคนนี่ โล่สนิมแล้วก็มีหมัด ไว้ต่อย ได้นะครับต่อยเพื่อนได้
พ่อครับ
ครับลูก
ตอนนี้ที่เรามีเลือดเยอะด้วย
แล้วพ่อจะออกยังไงเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
พ่อครับ
ครับ
มีเลือดเยอะไหม
เอ้ยนี่กระโดดได้ทุกคนเอ้ยอันนี้ไม้ เฮ้ยนี่ไง
พ่อครับพ่อมีเลือดเท่าไหร่
พ่อมีเลือดดูตรงไหนอะพี่กัส เลือดร้อยอะ เอ้ยมีกระบองนะครับทุกคน บองตีเพื่อนเหรอ โอ้ยนี่มัน roblox ด่านอะไรกันแน่เนี่ยทุกคน
การโทรเคสแน่นอน
อ๋อแล้วฉันจะออกยังไงเนี่ย help me help me สำรวจกันนะ สำรวจก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดา ห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานี่เอง
เลี้ยวไม้อยู่ตรงไหนเหรอ
ไม้มันจะ warp มาเองอ่ะ อันนี้ใช่พี่กัสไหมเนี่ย เนี่ยที่ยืนอยู่หน้าพ่อเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
แต่ก็
แล้วพ่อจะออกยังไงเนี่ยต้องแตกเหรอ
แต่ว่ามัน
ทุกคนน่าจะมีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะออกจากตรงนี้ได้ก็คือแตก นี่ไงพี่กัสมาแล้วพี่กัสทำไง นี่ไงไม้มาหยิบเอาดินี่ นี่ไง
แล้ว ใส่โค้ดนี่ มีเลือดเป็นหลักพันพ่อต้องใส่โค้ดนี้ก็สิ
ใส่ตรงไหนใส่โค้ดตรงไหนล่ะ
นี่ไง
6 6 6 6 6 6 7นี่เหรอ
ใช่ แล้วพ่อก็มีเลือดเป็นพันเลย
โห เดี๋ยวพาพ่อออกหน่อยสิออกไงเนี่ย ทุกคน อยู่ดีพ่อก็ตกลงมาในแบบนี้แล้วมันออกไม่ได้อ่ะ โอ้ยนี่เด้งดึง เด้งดึง พี่กัสอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวก็สอนพ่อ
แล้วนี่อะไรก็ไม่รู้ทุกคนอยู่พื้น
แล้วเดี๋ยวก็สอนพ่อ
มันน่ากลัวเกินไปแล้วพ่อไม่สามารถอยู่ในนี้ได้
พ่อหา
ครับ
พี่ก็สอนพ่อวิธีกดให้ตัวคนได้รับตัวออกไปไง
กดคลิกที่ตัวคน
ใช่
ตัวคนตรงไหนอะพี่กัสอ๋อตัวคนนี่เหรอ
ใช่
เพื่อกลับไป ในความทรงจำ พอคลิกแล้วแต่มันไม่ยอมออกอ่ะพี่กัส หรือว่านี้เราอยู่ในโลกความฝันหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ มันเขียนว่า เพื่อกลับมาคือการจำความจำของคุณ ให้ ค้างคาวาดกับเพื่อนของคุณ ให้เลือดออกอะไรเนี่ย ให้เลือดออกใช้คางคาววาด ใช้ค้างคาววาดกับเพื่อนของคุณ
นี่ไงพ่อต้องถือไม้เบสบอลก่อนถึงจะไปได้
โอเคเดี๋ยวลองดูพี่กัสบอกว่าต้องถือไม้เบสบอลก่อนนะครับถึงจะไปได้ไหนลองดูดิไม้เบสบอลเมื่อไรจะวาร์ปมาเนี่ย โอ้โห น่ากลัวเกินไปแล้วฉันไม่เหมาะกับที่นี่ ฉันไม่เหมาะกับที่นี่หรอกนะฉันต้องการออกไป นี่ไม้เบสบอลมาแล้ว โอเค เมื่อใดไม้เบสบอลมาแล้วกดออก อ๋อนี่ไงทุกคนออกมาแล้วโอ้เย่ อ๋อ ขอบคุณพี่กัสมากเลย กดไม้เบสบอลแล้วตัวพ่อทำไมเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมอ่ะ อ๋อนี่นะครับทุกคน
ก็เพราะว่าเป็นความทรงจำของเราไง
อ๋อนี่เป็นภาพความทรงจำ ทุกคน ไหนล่ะเข้าบ้านได้ไหม นี่เคาะบ้านเคาะบ้าน ไม่มีคนอยู่อ๋อมีหลังทางนี้ด้วยไหมกัสข้างหลังอ่ะ
ไหน
ข้างหลังบ้านเนี่ย
หลังบ้านมีอะไร
เดี๋ยวดิพ่อไปสำรวจกัน มีอะไรกันเนี่ย
หลังบ้านไหน
แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ มันก็เหมือนเดิมไปแหละไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามีประตูเข้าตรงนี้แต่ว่าต้องใช้กุญแจ
พ่อครับมาดูนี่พ่อครับมาดูนี่
ไหนลูก
พี่ก็ดูนี่
โอ๊ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
พ่อครับพี่ก็ดูที่ตึกสีเหลืองครับ
โอ้ ตึกสีเหลือง
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปที่ตึกสีเหลืองกันนะครับทุกคนพี่กัดบอกว่าอยู่ที่ตึกสีเหลืองนี่ไง มาแล้วมันมีอะไรเข้าไม่ได้หรอ
ใช่แล้วมันก็มีเนี่ย
ไหนเข้าไม่ได้หรอ
นี่ไง
แล้วพี่กัดอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นพี่กัดเลยเนี่ย
ก็บอกว่าอยู่ที่ตึกสีเหลือง
ก็เนี่ยพ่ออยู่ที่ตึกสีเหลืองนี่
ตอนนี้ก็อยู่ ตอนนี้พี่ตั๊กอยู่ตรงที่มันมีห้องน้ำกับบ้านอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ห้องน้ำกับบ้านเหรอ พี่กัดข้างหลังนี้ก็มีอะไรก็ไม่รู้
ไหน ไหนกันหน่อย
เนี่ยตรงตึกสีเหลืองตรงนี้ไง เนี่ยนี่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
ข้างหลังคือสีเหลืองไหนพ่อไม่เห็นมี
อ๋อตัวพี่กัดอยู่ไหนเพราะยังไม่เห็นตัวพี่กัดเลยนะ
เอาเขาอยู่บ้านเนี่ย
บ้านไหนอะ
บ้านที่พ่อบอกว่าพ่อเข้าไปไม่ได้ไง
ทางเลือกของคุณ
กุญแจ
เฮ้ยในนี้มันมี ห้องแต่ว่าต้องใช้กุญแจ
ใช่คุณพ่อเพิ่งใช้กุญแจ
พี่กัดคือตัวไหนเนี่ย ตัวนี้เหรอ อยู่กับพ่อนี่เหรอพี่กัดเหรอเนี่ย
ไหน ไหน ไหนพ่อ
นี่พ่ออยู่นี่
ไม่ใช่
อะไรกันเนี่ยตัวงอเนี่ยว่าขนลุกอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมีเพื่อนเอากุญแจมา โอเค อ้าวแตก
เพื่อนแตกเหรอ
ใช่ เฮ้ยเอากุญแจมาจากไหนอะ
พ่อคะ
ครับ ตอนนี้พ่อกับพี่ออกัสหลงกันแล้วนะครับทุกคนไม่รู้พี่กัสอยู่ไหนก็ไม่รู้
กลายเป็นตัวอะไรอ่ะ
ทางเลือกของคุณ นี่คือทางเลือกของฉัน แล้วไงอ่ะ ก็ไปไม่ได้อ่ะ แล้วเมื่อไหร่จะได้คืนร่างสักทีเนี่ยหรือว่าฉันต้องติดอยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิต เฮ้ยเพื่อนเอากุญแจมาแล้ว เปิดเลยเพื่อน โอเค เข้ามาแล้ว นี่คือทางเลือกของฉัน เอา
ด้วย
เข้าไปไม่ได้ทุกคน นี่มันเจ้าลัทธิหรือเปล่าเนี่ย มันก็กดเข้าไม่ได้หรือว่าเราต้องไปเอากุญแจมาเอง เอา กุญแจ ไม่หากุญ
กุญแจ กุญแจอยู่ไหนพ่อ
ก็เนี่ยพอหาอยู่เนี่ย ก่อนหา
มันมีตัวนี้ตามหลังอยากไปดูเนี่ย
ก่อนจะหากุญแจหาพี่ออกัสก่อนดีกว่ากัสอยู่ไหนวะเนี่ย
แจก่อน
จะมีข้อความเขียนไว้ตรงนี้ด้วย อันนี้
เธออยู่ไหน
ตาลับ
ตารับ พ่ออยู่ไหนอยู่ก่อน
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พ่ออยู่ที่ไหนเหรอ
จุดเกิดเนี่ย จุดเกิดเลย อยู่จุดเกิดเลย
ส่วนมันก็ สีเหลืองพี่ก็เห็นตัวละครอะไรบางอย่างส่วนมันก็เข้าไป
อือฮึ
แล้วตอนนี้ก็EP 3,000เลยไปนู่นเลย
นี่คืออะไรเนี่ยทุกคน อะไรวะเนี่ย เกมนี้มันเล่นกันยังไงกันแน่เนี่ย ใครเคยเล่นบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ งงหมดแล้วเนี่ย เล่นยังไงกันแน่ เอ้ย นี่กุญแจเนี่ยเจอกุญแจแล้ว อ๋อ นี่กุญแจ
ไหน ว่าฮะไปอยู่ที่ไหนเหรอ
ตึกสีน้ำเงิน
สี
มันจะมีตึกสีม่วงใช่ไหม สีม่วง น้ำเงิน
ม่วง
แดง เขียว แล้วก็เทาเนี่ยอยู่หลังตึกสีเทาเนี่ย
หลังตึกสีเทาโอเค
แล้วพี่กัสอยู่ไหนเนี่ย
พี่ก็นี่ไง
เนี่ยเหรอหน้าตาแปลกๆนี่เหรอ
ใช่
นี่อยู่หลังตึกสีเทานี่ นี่มาหยิบเอานี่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  แล้วก็มา
ป้า
ฮะ
แต่มันก็มีโค้ดลับด้วยนะนี่ ไม่รู้ว่ารหัสคืออะไร
โค้ดลับเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่ารหัสคืออะไร
โอ้โห เราต้องไปตรงนู้นก่อน เอากุญแจไปเปิด มา
ใช่
หลังตึกสีเหลืองฝั่งนี้ ทุกคนครับ
ใช่
มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาแล้ว โอ้โห มันก็เดินช้านั้นเนี่ยนะ
ป้าฮะรู้ไหมมันของใครของมันเนี่ย
เกมเลยนะ เอามา เปิดเข้าไป โอเค เข้ามาแล้ว แล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ แล้วก็กดเข้าไปครับ มันก็ไปไม่ได้อยู่ดีแหละ ทุกคน โอ้ ไหนล่ะ เอาพี่กัสทำไมวาร์ปไม่ได้ล่ะ
นี่ ไปแล้ว โค้ดเลยอ่ะนี่เจ้าหน้าที่
เอ้าพ่อไปไม่ได้ทุกคน หรือว่าเป็นพ่อเน็ตพ่อไม่ดีหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ ข้าทำอะไรผิดท่านถึงไปให้ข้าเข้าไปข้างในหาท่านข้างใน โอ้ ท่านเจ้าหน้าที่ ให้ข้าเข้าไปเถอะ พีซ ให้ข้าเข้าไปเถอะ
นายดิฉันเด็กตีฉัน
เข้ามาได้แล้วทุกคน มันต้องถือไม้ก่อนนะครับถึงจะเข้ามาได้นะครับทุกคนอ๋อนี่ไงแล้วก็เข้ามาทำไมเนี่ย เข้ามาเพื่อเพิ่มเลือดใช่ไหมพี่กัส ใช่ เอ้า ออกกลับมาแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ได้ไม้กระบองมาอันนึง แล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะเนี่ย พี่กัสอยู่ไหน
พี่ก็มาหาหน้าโทรเฟซ
ตรงนี้มันต้องใช้รหัสถึงจะเข้าไปได้นะครับมั่วๆดิ
เอาว้ามาไหน
ไม่ใช่แล้วนะ โอ้ ใช้กุญแจในมือฉัน ใช้กุญแจในมือฉัน อ๋อ อะไรกันเนี่ยทุกคนเกมนี้มันทำยังไงกันแน่ ใครเคยเล่นบอกพ่อด้วยนะครับทุกคน วันนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ Roblox ด่านนี้มันแปลกๆนะครับนี่โอ้ยลุงคนนี้มีปืนด้วยไอ้ พี่การ์ดโอ้ยการ์ดเอากุญแจไปไหน
พ่อฮะ
ครับ
พี่ก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยเจ้าหน้าที่ถือปืน
แล้วก็มีเอ้ย แล้วก็นี่เขาเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยคนเนี้ย
ไหน
นี่แหละเฮ้ยนี่เขาใช้ไม้ตีพ่อเอ้ย อะไรกัน อยากจะไฟเหรออยากจะไฟกับพ่อเหรอมาเลยสิมาเลยสิ แอะ
แต
แตก
กเหรอ
แต่แล้วก็มาเป็นคนเดิมแล้วทุกคนนี่ไง หน้าที่เราเข้ามาเกมใหม่ๆนะครับคือหน้าตาอย่างนี้นะครับทุกคน หน้าตาตลกตลกเลย ด่านเนี้ยเนี่ยทุกคน โอ้ย อะไรกันเนี่ยโอเคครับทุกคนคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับงงในงงในงงงงแล้วก็งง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  งงไม่รู้เล่นยังไง บ๊ายบาย